จารย์หมอรู้สึกว่าอาจารย์หมอจะค่อนข้างแต่งตัวได้เต็มที่สุดแล้วนะครับ Heartbroken
Poor Bob's heart is on it produced a replacement.
โอ้โฮ
อกหักเห รอคะ Heartbroken
The brew is our greatest achievement perfectly.
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
เออ
จะมาให้หมอรักษา
ใช่มันก็ไม่ได้นะคะเออ
เลอะเทอะ
มึนชะมัด
อกหักต้องมีคนใหม่อกไก่ก็มีคนใหม่เหมือนกันนะคะไม่เพราะฉะนั้นก็
อุ๊ย
อกไก่ต้องมีคน
ไม่เป็นไรค่ะ
ช็อกโกแลต
โอเค เปิดได้แล้วโอเค
มาเปิดประตูแล้ว
แว่น
Bob awaits you.
เข้าสู่
Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
โอ้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะคนนี้
อยู่ไหนวะอ้าว
ชื่ออะไรคะ?
คุณหมอคะคุณหมอขึ้นไปยืนบนคนไข้ทำไมคะ
บ๊อบ เออ บ๊อบขอโทษนะใช่เขาชื่อบ๊อบ
คุณหมอ นี่ อันนี้ชื่อบ๊อบเหรอ?
ใช่บ๊อบบ๊อบ
อันนี้คือบ๊อบเหรอ
ใช่บ๊อบบ๊อบ
หรือว่าทุกคนชื่อบ๊อบ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เราเอาไส้เขาออกได้เลยไหมอะ?
เออ
เขาบอกว่าเออ
intern อย่าเพิ่งวู่วามนี่มันเป็นคำสั่งของหมอหมอใหญ่
โอ๊ย <giggles>
เอายาไปกินก่อนบ๊อบหายไหม มันหายไหม
<chuckles>
บ๊อบฮัลโหลนายหายหรือไม่ไม่หายอย่างนั้นเหรอนะสักครู่นะเดี๋ยวขอแพทย์วิสัญญีดมยาคนไข้ก่อนอ่ะดมเข้าไปบ๊อบนาย
เกิดอะไรขึ้น
เออฮัลโหล บ๊อบนายน่าจะแย่แล้ว
อืม
ไม่เป็นไรนะเราสามารถที่จะ อ่า
โอ้โฮ แล้วดูยากระจัดกระจายสุด ๆ
ไม่เป็นไรหรอกระวังเอาพื้นได้เหมือนกันที่นี่สะอาดหมดแล้วบ๊อบนายสบายใจได้ไม่เป็นไรนะ heartbroken อย่างนั้นเหรอ
เอาไม่ได้ว่า
เฮ้ย
ห้องนี้ยังเปิดไม่ได้สินะ
อ่า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
นี่นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่
Heartbroken นี้ต้องเปลี่ยนหัวใจเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยับอืม
ใช่ ไหนหัวใจอุ๊ย
อืม ทำไมเนี่ย เลือด
คืออ๋อแย่แล้วโทษใครดึงขาคนไข้ครับเนี่ยชิปเป่งแล้ว
ไม่ได้ดึง
เอากาวมาพยาบาลพยาบาล
อ่ะ
อ้าว อ้าว
โดนกลับ
Try again
<laughs> ดึงออกมาได้เลยไหมคะ
ดึงออกมาได้เลย จริงเชื่อสิเนี่ยๆๆ
ดึงได้เลยไหม
ๆ เออ ดึงเลย เนี่ย อย่างเงี้ย <chuckles>
บ๊อบนายกำลังจะตายยาที่บีเราฉีดยานาย
ฉีดเลือด
อ้าว
ฉีดยัง ฉีดยังเพิ่มเลือดยัง
ฉีดแล้วแต่
ฉีดเพิ่ม
บอกว่า
ไม่รู้อ่ะ
เลือดยัง
ดึงดึง
มันเลือดมันเพิ่มไหมวะ
ดึง
เพิ่ม ตอนนี้ 10,700 ได้อยู่ ๆ เร็ว ๆ ๆ ๆ เอาหัวใจออก เอาหัวใจออกเร็ว
ต้องเอา
ๆ
ถ้าเรา
หัวใจออกเอาหัวใจไปเปลี่ยน
หัวใจอยู่ไหน?
บ๊อบนายสบายใจแล้ว
ใช่ ๆ ค่ะ ว้าย
เอ้ยแล้วทำไมขาบ๊อบ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมขาบ๊อบเป็นแบบนั้น
เดี๋ยว ทำไมขาบ๊อบขาดเหรอ ขาบ๊อบเป็นไรอะ?
ใช่
คืองี้
ช่วยด้วยสิดึงแล้ว
เออเออแป๊บนึงนะ
อาจารย์ หมอทำผิดพลาดนิดหน่อยจ้าเดี๋ยวอาจารย์หมอจะหยิบอาจารย์หมอจะหยิบเข็มออกให้นะครับบ๊อบไม่ถึงเข็ม
เอาออกสิ เข็มอยู่ไหน
บ๊อบ
อาจารย์หมอ
บ๊อบ
ขาของบ๊อบเลือดมันลดแล้ว
เลือดด่วน
เอาไม่เป็นไร
ห้ามต่ำกว่า
เลือดลดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
1,600 นะเลือดอ่ะ
1,600 แล้ว
ไม่เป็นไร
จะตายแล้ว
ไม่เป็นไร
เอ้ยเอาไอ้นี่เข็มที่ฉีดที่
บ๊อบ เอาพยาบาลเราต้องการการเพิ่มเลือด
แล้ว
ลำไส้ที่มันเพิ่มเลือดได้ไหม
ไม่ได้
มัน อุดไว้ก่อนโอ้
ใช่
เลือดหมด
ค่ะมีง่าย